นักข่าวพลเมืองวันนี้ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งคำถามว่าสงกรานต์ปีนี้อยากกลับบ้านหรือไม่ ไปฟังนะคะว่าคนที่ถูกถามตอบว่าอย่างไรค่ะ
ก็อยากจะกลับอะครับ คือว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้กลับมา4 ปีแล้ว
คนส่วนใหญ่อาจจะอยากจะกลับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่สมควรที่จะกลับ
บางคนก็ต้องอยากกลับบ้าน เพราะว่าไปหาพ่อหาแม่
ก็น่าจะกลับ
สงกรานต์ปีนี้หลายคนคงอยากเดินทางกลับบ้าน แต่จากสถานการณ์โควิดที่ยังคงมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ทำให้ใครหลายๆคนต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางกลับบ้าน แต่สำหรับคนที่ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดต้องมีมาตรการในการดูแลตัวเอง
ก็ถ้ากลับบ้านก็ขอให้ความร่วมมือในการล้างมือใส่แมสคือป้องกันให้ทุกคนปลอดภัยอะไรประมาณนี้ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะ เพราะช่วงนี้เดี๋ยวโควิดก็ระบาดอีก เพราะว่าถ้าไปตรงไหนคนเยอะ ก็พยายาม อยู่กันเว้นระยะนิดนึง จะได้สุขภาพจะได้แข็งแรง
ก็ ให้เดินทางให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่สนุกไม่รื่นเริงจนเกินไป ให้ถึงบ้านให้ปลอดภัยนะให้ขับรถดื่มสุราก็ไปปลอดภัย
อ๋อต้องให้ระวัง เอาแมสปิด ไว้ตลอด ก็ให้ระวังแบบว่าอย่าไปเข้าในกลุ่มคนเยอะๆก็ให้ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องไปซีเรียส
ครับสวัสดีครับชาวไทยทุกท่านนะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลมาเทมานะครับขอให้เดินทางปลอดภัยสงกรานต์นี้อวยพรให้ร่ำให้รวยนะครับสวัสดีครับ
ต้องสู้ต้องสู้สู้สู้ ทุกคนต้องสู้สู้นะว่าไม่มีอะไรทำมาบ้านเราก็ ไม่มีอะไรเนาะอยู่แบบ เนี่ยร้อนๆอย่างเงี้ยแรงๆเงี้ยลูกมาทำอะไรเนาะร้อนขนาดนี้ไม่มีอะไรจะทำแล้ว เราต้องสู้ๆอยู่ข้างหน้าไปต่อไปข้างหน้าเนี่ย
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ยังอยู่ภายใต้โควิด-19 กำลังใจที่จะส่งถึงกันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ทีมงานนักข่าวพลเมืองรายงาน